ร้านแก๊ส Outer Heaven โอ้ยไปเล่น killer มาเยอะแล้วพอมาเล่น sur โอ้ยมีล็อกเครื่องแล้ว พอมาเล่น sur แล้วแบบรู้สึกแปลกๆ เหมือนกูเจอแล้ว กระต่ายอย่างนั้นเหรอ เหมือนไล่เพื่อนอยู่ให้เพื่อนจู้เพื่อน เขามีล็อกเครื่อง เขาเห็นแล้วล่ะ ผมวิ่งวนแหละวิ่งวนรอบแมปแหละ เฮ้ยเพื่อนคนนั้นจุกนานเกินว่ะ โอ้โหมีรูนด้วย เข้าแก๊สละเข้าแก๊สเฮเว่นละ สวยงามสวยงาม <laughs> คุณจะเหยียบเครื่องทำไมคุณมีรูน คุณบ้าหรือเปล่า เอ้ยติดโอ้โห โอ้โห โอ้โห ก็พับไม้ใส่หน้าไปดิหนึ่งที ลากใส่เพื่อนแป๊บ โอเค ติดล้อรถเฉย จุกแบบไม่มองหลัง จุกจนกระต่ายงง จุกจนกระต่ายงง โหมีกั้นหน้าต่าง ไม่โดน ไม้บ้านเล็กอะของผม เพื่อนเครื่องจะเสร็จแล้วทำไมไม่มาแตะ สวย โอ้มันดักหน้ามันดักหน้า ลืมมองหลังอันนี้ลืมมองหลังอุ้ยโทเทมไฟเมื่อกี้ นั่นแน่ ไม่มีไม้แล้วเพื่อน เพื่อน somebody โอ้โหยังโดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะ ไม่มีแต้มปั่นไฟเลยชิบหาย จุกนึกว่าจานเจเล่นเฮ้ย เราไปเทียบกับจานเจไม่ได้ เวอร์เกิน จานเจเขาระดับจักรวาลมาเวล เฮ้ย เฮ้ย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 ดุเกิน ฆาตกรตัวนี้มันเฝ้าเลยวะ เล่นคนเดียวแม่งก็เจอเฝ้าอย่างเงี้ยโคตรน่าเบื่อเลย เฮ้ยปลาไกลๆวะ มันเล่นอย่างงี้เขาเล่นอย่างงี้เขาเล่นสนุกเหรอวะเล่นแบบ จุกได้คนนึงแล้วเขาก็เฝ้าอย่างเงี้ยมันสนุกเหรอวะ เอ้ยบังกูเพื่อน มันสนุกเหรอวะเล่นแล้วก็แบบเฝ้าเฝ้า อุ้ยเกือบโดน ไม่มีไม้แล้วไงประเด็น ก็มาดิวะ เพื่อน เพื่อน ปั๊บไปก่อนแล้วกัน เออ ไปเฉยวะ Lord Boss Master สวยครับ ไม้จะหมดแมปแล้วเว้ย เจอผมจุกไปไม้หมดแมป เอา <laughs> วู้ฮี วู้ฮู้ ตามกูอีกแล้ว ไอ้ฆาตกรตัวนี้ พับใส่แม่ง มันมีกั้นหน้าต่างโอ้ยมันเก็บขวานมันเก็บขวาน ฉีกเลยละกัน สวยครับ No one หรือเปล่า มันปาไล่หลังมาเลยวะ เฮ้ย โอเค เอา ล่วงอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเรื่องอยู่นู่นเลย จะช่วยเพื่อนจะช่วยเพื่อน เอาไปแขวนไหนวะเนี่ยใต้ดินเหรอ โอ้โห VIP ป่ะ อีกประตูนึงเปิดยังวะประตูนึงอยู่ไหนวะ น่าอยู่ข้างหลัง โอ้ฆาตกรตัวนี้ ประตูนึงอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น อะไร มันสายหน้ามันสายหน้า มันสายหน้า เร็วๆออกมา โอ้โหฆาตกรตัวนี้ โอ้โหมันเฝ้าเกินว่ะเพื่อนขอโทษ <laughs> ขอโทษว่ะเพื่อนเราช่วยไม่ได้จริงๆไอ้คอเด็ดอยู่ไหนอะ ไอ้คอเด็ดก็ไปแล้วเหรอ โอ้ มันจะปามาหรือเปล่า ฆาตกรมันเฝ้าอ่ะ โอ้ไม่ทันแล้ว มันไม่สนใจเลยอ่ะ เพื่อนบอกไม้หายไปไหนหมด ผมนี่แหละครับเล่นเอง โอ้สงสารคนนี้ว่ะไม่ได้เท่โอ้ไอ้ฆาตกร camper ขี้เฝ้านะเราอ่ะ easy คนนี้ดูเป็นคนดี <laughs> เขามาช่วยเราดูเป็นคนดี นนทบุรีว่ะ ฆาตกรเฝ้าเกิน <coughs>